นี่ไงนี่ไงตูมแล้ว หมายมันน่าโดนสิ เดี๋ยวผมรบกวนการกินข้าวของเสียเอง
โดนอีกแล้วอะ
ซ้ำซ้ำเสียซ้ำเลย มันหาเหยื่ออยู่ เรียบร้อยวัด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  หลุดมือก็ โอ้โห ไม่ได้ปลาได้ไงวะ นี่ไงนี่ไงตูมแล้ว โอ้โหกล้องตัดพอดี ปลากัดพอดี มาแล้วแต้มแรกครับ บัตเบดคิงฟ็อก 2023 นะตัวนี้ ข้ออ่อนครับ กับกระสูบสิริกิติ์ฝากผลงานด้วยผมสวยๆ ไปเดี๋ยวไปตามดูตัวไปกัน มาแล้วแต้มแรก เดี๋ยวผมรบกวนการกินข้าวของเสียเอง เดี๋ยวผมรบกวนการกินข้าวของเสียเอง เดี๋ยวผมรบกวนการกินข้าวของเสียเอง
อะไรวะ
มุด มุด มุดไหน
ดูดิกำลังจะกินข้าวอ่ะ ดูดิ
จะรีบกินทำไมปลากำลังกัดเนี่ย หลุดพอดี
หายหิวเลยเชียว
บัตเบดคิงฟ็อกเดี๋ยว
เจอผม ต่อให้ก่อน
ย้อนแสง
นี้ก็จะมาเชือดเทสเตอร์ เจอเชือดไปแล้วสอง
อ่ะบัตเบดคิงฟ็อก2023ครับ ของหน่อย ชโดสิริกิติฝากผลงานไว้ด้วยครับ สวยๆนะ ถ้ามาเขื่อนนะเหยื่อตัวนี้ต้องมีติดไว้นะ ฝากผลงานไว้ครับผมไปเดี๋ยวไปตามดูตัวต่อไปกัน
โดนอีกแล้วอะ โดนอีก โดนอีกแล้วอะ
โดนอีกแล้วกินข้าวเสร็จโดนอีกแล้ว ตายครับงานอยู่คนเดียวลูกค้ากูไม่ได้งานเลย
ต่อไปไต่ไม่ต้องเอาเบ็ดมานะ
เดี๋ยวสักครู่ครับ อ่ะ บัตเบรกคิงฟ็อก2023เหมือนเดิมนะเที่ยงนี่กัดดีจัดบอกเลย <laughs> ฝากงานด้วยครับชโดสิริกิติไปเดี๋ยวไปตามดูกันต่อ หมายมันน่าโดน หมายมันน่าโดนเสีย บัตเบดคิงฟ็อก ได้อยู่มั้ง วัวจะกินข้าวนั่นแหละ
ต่อให้ก่อน
สวยงามครับ
ถ้ามีค่าอีกสองกล่องเนี่ยอีกสองตัวเลยนะ
ฝากงานด้วยครับบัตเบดคิงฟ็อก2023ตัวนี้ข้ออ่อนครับ กัดดีมากๆนะ หลุดยากด้วย ตัวเบ็ดนี่เปลี่ยนใหม่นะเป็นตัวใหญ่ขึ้น วัดทะลุทะลวงไปเดี๋ยวตามชมกันต่อครับผมสุดยอด
แพพวกนี้มีคนอยู่ไหมพี่
แค่นู้นมีคน อยู่แล้วอยู่โอ้โหหลุดได้ไง เดี๋ยวซ้ำให้ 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 โอ้โห หลุดได้ไง เบสคิงฟ็อกเดิมครับผม มีตัวเปล่า เมื่อกี้กัดของลูกค้าหลุดไปนะ <laughs> เดี๋ยวไต่ซ้ำให้เองไม่ต้องกลัว ไปเบสคิงฟ็อก 2023 ครับ ฝากงานด้วยกับชโดซิลิกิต ไปเดี๋ยวไปตามดูตัวต่อไปกัน จีบแล้วเสีย